สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับน้องต้าอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องต้าเองมาด้วยหน้าสดนะคะ บอกเลยว่าตอนนี้คือกำลังมาจะนอนแล้วเนาะแต่มีน้องๆถามมาเยอะมากนะคะสำหรับน้องคอเซ่นะคะ แล้วก็น้องดีท็อกนะคะว่าควรทานยังไงซื้อไปแล้วควรกินยังไงถึงจะลดเร็ว ถึงจะเหมาะกับร่างกายของตัวเราเองนะคะ บอกเลยนะคะสำหรับน้องๆที่มาซื้อกับร้านนิต้าเองนะคะ ก็จะมีสูตรวิธีการแนะนำว่าระหว่างวันควรทานอะไร ควรกินอะไรบ้างนะคะ หรือใครที่ไม่ชอบออกกำลังกายควรทำยังไงบ้างนะคะ บอกเลยน้องคอสเซ่นะคะ ตัวนี้การันตีขายมา ห้า ปีแล้วนะคะ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีอย. ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ หลังทานไปแล้วไม่มีผลข้างเคียง น้ำหนักพอใจแล้วไม่กลับไปโยโย่แน่นอนนะคะคอเซ่ตัวนี้นะคะ หนึ่งกล่องราคา สองร้อยห้าสิบ บาท น้องดีท็อกตัวนี้บอกเลยว่าดีมาก อันนี้นะคะก็จะมาให้สูตรลับเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับคนที่ดื้อยาลดยากนะคะ แนะนำเลยนะคะ ให้ทานไป สองเม็ดเลยนะคะ แต่บอกเลยนะคะ หลังกล่องมันจะเขียนว่าให้ทานก่อนอาหารเช้า แต่สูตรลับของร้านเรานะคะ บอกเลยว่าการที่ทานยาลดน้ำหนักหลัง อาหารเช้านะคะ จะเห็นผลดีซึมซับได้ดีกว่าการทานยาลดน้ำหนักก่อนอาหารนะคะ ถ้าเราทานก่อนยาลดน้ำหนัก เราจะไม่ค่อยหิว เราจะกินได้น้อยลงทำให้อาจจะมีอาการแบบผลข้างเคียงวิงเวียนศีรษะแน่นอนนะคะ เพราะว่าตอนเช้าเราไม่ได้กินข้าวอะไร บอกเลยว่าทานหลังอาหารเช้าจะดีสุด ตอนเช้ากินเยอะๆเลยนะคะ เพราะว่าตัวยาตัวนี้จะทำให้เราไม่ค่อยหิวทำให้เราดูดซึมระบบร่างกายของเราเยอะค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ไม่อันตรายแน่นอนหลังอาหารเช้านะคะ หรือใครที่ตื่นแบบประมาณเที่ยงอาหารมื้อแรกของวันนะคะ คุณจะตื่นตอนเที่ยง คุณก็กินตอนเที่ยงนะคะ คุณจะตื่นมื้อแรกเป็นตอนเย็นก็กินตอนเย็นนะคะ แต่ อาหารคาบแรกนะคะ แนะนำให้กินเยอะๆเนาะเซตที่คุ้มที่สุดนะคะ แล้วก็เห็นผลที่สุดเนาะก็จะเป็นเซตประมาณ หนึ่ง เดือนขึ้นไปนะคะ คือเป็นเซตตัวนี้เลยนะคะคอเซ่สองกล่องแล้วก็น้องดีท็อกหนึ่งแผงนะคะ สูตรนี้นะคะทานได้ หนึ่ง เดือนเนาะจะมีสูตรวิธีการทานใส่ไปในกล่องสูตรเฉพาะร้านเท่านั้นเนาะคือร้านอื่นอาจจะไม่เหมือนร้านเราเนาะบอกเลยว่าลูกค้าซื้อไปกลับมาซื้อซ้ำเยอะมากนะคะ บอกเลยว่าทุกตัวนะคะร้านเรามีอย.ทุกตัวเนาะ